สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ก็พบกับรายการ sharemate กันเหมือนเดิมนะคะ เราขอแนะนำตัวก่อนเลยกันนะเลยเลยนะทุยเราขอแนะนำตัวก่อนเลยแล้วกันนะคะเฮเลนเฮกค่ะ
โฟกครับโฟกโฟกครับ
โบ๊ทครับรันวินโบ๊ทครับ
โรถครับครูคิดครับกดไลค์ได้นะฮะ
จูนค่ะ อัญญลินแซด
เออมีท่าทางว่ะอ่าวันนี้นะคะ รายการ sharemate ของเรานะคะ จะมาพูดคุยกันเรื่องอะไรคะคุณพีดีค่ะ
แล้ววันนี้เราอยากมาพูดคุยถึงเรื่องการวางแผนอนาคตของ host ทั้งห้าของเรา
อุ้ย
เพราะว่าเราน่ะได้ข่าวมาว่ามี host ท่านหนึ่งของเรากำลังจะหนีเราไปอยู่ต่างประเทศ
เฮ้ยใครวะ
เจาะจง
เฮ้ยใครวะ
ไม่รู้อะนะ
ก็เหมือนจะเป็นการมาบอกแฟนคลับไกลๆนิดนึงว่าแบบมีคนหนึ่งจะไม่อยู่แล้วนะ
ใช่
เออ
คนนั้นก็คือเฮเลนนั่นเองนะคะ
อ่ะงั้นงั้นวันนี้เปิดด้วยเฮเลนเลย
เออ
อ่าวางแผนไว้ไงครับ
เฮเลนมีแผนแผนแบบอนาคตยังไงบ้าง
เข้าคำตอบเลยแล้วกันนะคะสำหรับเฮนะคะ การวางแผนอนาคตของเฮคือเฮรู้ตัวเองมาตั้งแต่ตอนเรียนจบแล้วแหละ ที่จริงรู้ก่อนเรียนจบแล้วว่าจะไม่อยากอยู่ไทย เพราะว่าด้วยความที่บุคลิกภาพของเรา personality แล้วก็นิสัยแล้วก็ culture อะไรต่างๆเงี้ยคือเฮเลนเอ่อโตมากับครอบครัวฝรั่งอะค่ะแล้วก็เคยไปเรียนอยู่เมืองนอกด้วยตอนเด็กๆ ซึ่งมันเป็นอายุที่แบบว่ากำลังซึมซับพวก culture กำลังซึมซับภาษากำลังซึมซับสันดานคนรอบตัว มันจะเป็นช่วงอายุที่แบบเรากำลังซึมซับอะแล้วมันก็แบบว่า เรารู้สึกว่าเมืองนอกอ่ะเป็นเป็นสถานที่ที่เหมาะกับเรามากกว่าที่จะอยู่ไทย เราก็เลยใช่นี่มีความรู้สึกว่า culture culture ของที่เมืองนอกอ่ะจะเหมาะกว่า ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าที่ไทย culture ไม่ดีนะคะ แต่ว่าด้วยความที่เฮมี culture ติดนิสัย culture ทางฝรั่งมาเยอะมากกว่า แล้วก็แล้วมันติดเป็นสันดานอ่ะมันไม่สามารถแก้ได้อ่ะไม่ว่าจะพยายามแก้ที่เท่าไหร่มาแล้ว ด้วยการเหมือนเคยใช้มือพูดเยอะ ใช้มือพูดเยอะกับผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่โกรธเราเฉยเลยอะบอกว่าเราดูไม่
สุภาพ
ดูไม่สุภาพเวลาใช้มือพูดเยอะๆกับเขาดูดู aggressive ใช่เหมือนเวลากูพยายามอธิบายอะไรสักอย่างหนึ่งใช่ป่ะแบบเนี่ย
อ่ะเข้าใจ
กูเนี่ยมันเป็นอิตาลีมากเนี่ยอ่ะอีกแล้วอุ้ยน้ำลายมันแบบมันเราจะใช้มือเราจะขวายเราจะอะไรอย่างเงี้ยเออ
เข้าใจ แม่งแม่งจะมีผู้ใหญ่อยู่บางประเภทที่พูดทุกคำต้องลงด้วยคำว่าครับถึงจะสุภาพ
อ่ะ
ซึ่งจริงๆ การไม่พูดครับไม่ได้หมายความไม่สุภาพนะฮะมันมันได้หมดแหละจริงๆแล้วอะ
ใช่เรา
คอมเมนต์จากทางบ้านวันนี้พี่เฮเลนดูดาวๆลงนะคะ
ไม่ใช่
อ๋อไม่ได้ยังไม่ได้เติมยังไม่ได้เติม
นั่นแหละค่ะประเทศที่เฮจะย้ายไปอยู่คืออังกฤษนะคะ ก็อยู่ในประเทศในแถบยุโรปเพราะว่าเฮเป็นลูกครึ่งอิตาลีถูกป่ะเฮถือพาสปอร์ตอิตาลีด้วย แล้วก็การย้ายไปอยู่อังกฤษมันก็คือเหมือนง่ายกว่า เพราะว่าถึงแม้อังกฤษจะออกจาก อี ยู แล้วแต่ว่ามันก็ง่ายกว่าพาสปอร์ตไทยอะค่ะ
แต่ถ้าเกิดผู้ชายมาเจอเฮที่เมืองนอกอันนี้ไม่ work นะเพราะต้องเจอที่ไทย
ทำไมครับ
เพราะถ้าเกิดผู้ชายมาเจอเฮที่ไทยเพราะเจอที่ไทยเนี่ยใจก็อยู่ที่เฮนะฮะ
โอ้ my god
ได้หนึ่งอันไปลง TikTok ไปต่อไม่เป็นไรแค่แวะเมื่อกี้เห็นมันเครียดไปกูดึงให้มันลง
อะไรวะนั้น
จูนสายตาพี่ว่างเปล่ามาก
อันนี้บอก
นั่นแหละอ่ะสรุปแล้วอ่ะของเฮก็คือตัดจบเลยแล้วกันการวางแผนชีวิตในอนาคตของเฮก็คือการเอาตัวเองไปอยู่ในที่ที่คิดว่าเหมาะกับตัวเองนั่นแหละก็คือต่างประเทศค่ะอ่ะต่อไปไหมคุณต่อไปไหม
พี่โบ๊ทดีกว่าพี่โบ๊ทดีกว่าอยากรู้ว่าแบบเออในฐานะคนที่มีครอบครัวแล้วมีเหมือนคน ข้างหลังให้ดูแล้ว
โคตรเน้นเลยนะพีดีแบบว่านะ
เดี๋ยวก่อนนะเขาอายุปูนนี้ผมว่าเขาน่าจะอยู่ในในแผนอนาคตที่เขาวางไว้อยู่แล้วป่ะ
โอ้นี่เลย
อนาคตอันสั้นนะพี่
เอออนาคตอันสั้นเนี้ย
รักกูมาก รักกูกันมาก
อีกไม่นานก็ไปแล้วพี่วางแผนยังไงวะ
ก็ ไอ้เหี้ยพูดไม่ออกสายตากูว่างเปล่า
<laughs> อ้าวในเมื่อตอนนี้พี่แต่งงานแล้วแต่ยังไม่มีลูกยังไม่มีอะไรในอนาคตพี่วางแผนว่าจะตายเมื่อไหร่
จะตายยังไง
<laughs> ไม่ได้ดีขึ้น <laughs> เอาวางแผนในอนาคตยังไงยังไง
คือตัดไปจบเลย อ๋อไม่ไม่ก็ ก็ก็อย่างมีอยู่ อี พี หนึ่งที่เราคุยกันว่าแบบว่าเอออยากมีลูกหรือไม่อยากมีลูกอะไรใช่ไหมเออเนี่ยเราเพิ่งมาคิดใหม่ก็คืออยากมีลูกแล้วเพราะว่ารู้สึกว่าเพราะคือคือตอนแรกที่บอกว่าอย่าง
อ่า
อี พี ที่แล้วอ่ะที่ความคิดออนที่แล้วอ่ะก็คือหมายถึงว่าด้วยสภาพเศรษฐกิจแล้วก็โลกอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแต่พอมาคิดตอนเนี้ยมันตกผลึกอีกอย่างหนึ่งอ่ะพอเวลามันผ่านไปรู้สึกว่าพอยิ่งช้าไปการมีลูกมันจะยิ่งช้าแล้วคือสมมุติว่าเรามีลูกช้ากว่านี้เศรษฐกิจแม่งก็ไม่ได้ดีขึ้น เออฉะนั้นอ่ะก็รู้สึกว่าถามว่าพร้อมไหมอ่ะแม่งก็คือไม่ได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเมื่อก่อน แต่ถามว่าแบบดีขึ้นกว่าตอนที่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 เราบอกอะว่า
แรกๆไหมอ่า
อืม
เราไม่โอเคอ่ะเออตอนนี้ก็เริ่มรู้สึกว่าปรับสภาพตัวเองได้แล้วก็รู้สึกว่าน่าจะเลี้ยงลูกได้ดีก็เลยคิดว่าเออถ้ามีตอนนี้ก็โอเคเราก็สามารถ
อ่า แล้วแล้วตอนนี้เริ่มปรึกษาแพทย์เริ่มอะไรยังไง
ปรึกษาหัวข้อเข่า
เรื่องหนองในอะ
<laughs> จะบ้าเหรอ
ไม่ถ้าถ้าเกิดจะปรึกษาแพทย์เรื่องการมีลูกฝากถามด้วยว่าหนองในเนี่ยมันติดถึงลูกไหมลูกจะได้ไม่เป็น
อืม กรรมพันธุ์ไหมอะไรเงี้ย
ใช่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 
ไม่เคยปรึกษาแพทย์เว้ยเคยปรึกษาแพทย์แล้วคือด้วยตัวเราเป็นนักวิ่งใช่ไหม
อ่า
แพทย์ก็แบบว่านั่งคุยกันเลย อ่าอสุจิมีมีมีอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรวะอ๋อเขาบอกว่ามีเขาใช้คำว่าภาวะอ่าคุณไลวินครับคุณไลวินมีภาวะ อสุจิวิ่งช้านะนี่ครูนั่งอยู่หน้าหมอเหมือนนั่งมองนี้หมอครับผมเป็นนักวิ่งไม่ช่วยอะไรเลยเหรอ ไอ้เหี้ยถามอย่างนี้จริงๆแล้วหมอก็อ๋อไม่ครับ ไอ้เหี้ยเข้าใจปะคือกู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 เนิร์ดขนาดนั้นอะ ผมเป็นนักวิ่งไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับ
เรากำลังจะสื่อสารว่าเราเป็นคนสุขภาพดี
อ่
ใช่
นะ
อ่
า
เออ
า
อะอสุจิวิ่งช้า
ดีหมอแม่งไม่บอกคุณต้องเข้าไปช่วยลูกวิ่งไอ้สัตว์
ไม่อสุจิวิ่งช้าแล้วมันแก้ปัญหายังไงอ่ะ
เออแล้วแล้วหมอให้ทำไงอ่ะ
ไม่เขาบอกว่ามันช้านิดเดียว
จังหวะตอนปล่อยต้องเบ่งเนี่ยเหรอ
ไม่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 เขาก็บอกว่า
อ่านเปิดตัวไม่แรงขึ้นไงจังหวะเปิดตัวให้แรงเหมือนเหมือนเวลาว่ายน้ำอ่ะเหมือนเวลาว่ายน้ำ
จังหวะ
แล้วอัดแล้วเบ่งอ่ะแล้วพี่แบบนึกออกไหมเหมือนเบ่งชีอ่ะแบบปืดออกมาเหมือนอันนี้ไงเหมือนเวลาเราว่ายน้ำอ่ะเราโดดลงน้ำมันก็จะไม่มีแรงส่งถ้าเกิดเราถีบกับกำแพงมันจะพุ่งไปแรงขึ้นพี่ก็อัน
อ๋อเราใช้แรงส่ง
เออแรงส่งได้ไหมเดี๋ยวจังหวะกระแทก
อ่า ก็คือตอนนี้ผมวางแผนแล้วไม่มีลูกแล้ว ไอ้เหี้ยเอ้ยดูมันยากจังเลยเว้ยอ่ะอย่างโฟโฟสโฟสวางแผนไว้ว่าไง
ตอนนี้ผมก็เปิดเอเจนซี่กับ production เนาะก็ทำมาได้สองปีแล้วครับก็ตอนนี้ก็คือท่าทีบริษัทมันก็ดูจากดูจากยอดเงินที่มันเข้ามาแล้วก็ดูจากแนวโน้มองค์กรมันก็มีท่าทางที่มันจะโตขึ้นถ้าเกิดแผนแผนของผมถ้าเอาแผนแผนบริษัทก็คือจะพัฒนาไปมีรูปแบบของ organize ที่มันเต็มตัวมากขึ้นก็คือมีการทำอีเวนต์มากขึ้นแล้วก็มีการสร้าง media ของตัวเองมากขึ้นก็จะมีการเปิดเว็บไซต์แล้วก็จะมีการทำพวกแบบว่าจริงๆก็แอบเล็งพวก Metaverse อะไรอย่างงี้ไว้ประมาณหนึ่งเหมือนกันแล้วก็จะมีการ ไปดีลกับเรื่องของการทำ part พวก label ค่ายเพลงเพราะผมทำเกี่ยวกับเพลงค่อนข้างเยอะ ก็เลยรู้สึกว่าจะเปิดแบบไม่ใช่เชิงค่ายเพลงหรอกก็คืออาจจะทำเป็นเหมือน booking agent หรืออาจจะเป็นแบบเอ่อ media support ให้กับแบบบรรดาศิลปินรุ่นใหม่อะไรเงี้ยแล้วก็อีกอันหนึ่งที่เล็งกับตัวเองที่อยากพัฒนาตัวเองมากขึ้น ก็คืออยากออกกำลังกายให้ได้มากกว่านี้ อยากเป็นได้อย่างพี่ จริงๆเจอพอเจอพี่โบ๊ทมีไฟมีไฟมาก
ธรรมดา
อยากไปเผาบ้านมันมีไฟอะอยากไปเผาบ้าน
อยากเป็นอย่างพี่โบ๊ทคืออยาก
ไม่ไม่ใช่
อสุจิวิ่งช้า
ไม่ใช่ไม่ใช่ อยากแบ่งเวลาให้ได้อย่างพี่โบ๊ทพี่โบ๊ทแม่งแบ่งเวลาดีตัวเองเขาเป็นคนชอบวิ่ง แต่เขายังสามารถทำงานได้ร้อยคือจริงๆผมเป็นคนชอบออกกำลังกาย แต่พอตัวเองมา work จริงๆอ่ะแม่งกลายเป็นว่าเราไม่สามารถแบ่งเวลาให้ตัวเองออกกำลังกายได้ก็เคยเคยอยากเลยอยากจะสร้างความ balance ตัวเองให้มากกว่านี้ เพราะว่า
มันคือการวางแผนชีวิต
ใช่พี่ก็นั่นแหละอย่างที่ผมบอกไปคือสุดท้ายแล้วอะครับแค่แค่ไม่ไม่ได้หมายความว่าเป้าหมายของผมมันถูก แต่แบบแค่จะบอกว่ามันแล้วแต่เป้าของคนว่าจะยังไงแต่ในมุมผมผมมอง
อืม
บางเป้าบางเป้าบาง
อย่างนี้ก่อน
แผน
คนใหญ่เป้าบางคนเล็กบางคน
บางคนเออบางคน
ใช่
แบน
ตรง
เนี่ยพอมึงเที่ยวถี่ๆมึงกูกูจะดึงให้ตัวเองดูดี
เอางี้ดีกว่าอ่ะเป้า
มึงก็ดึงไปทางนั้น จะเอายังไงกับกูเนี่ย
พูดถึงเป้าพูดถึงเป้าโฟกมั่งดีกว่า
อ่ะ
เป้าเป็นยังไงฮะ
เป้าโฟกเป็นยังไง
อ๋อเป้าหมาย นี่กะไว้ว่าตอนนี้อายุยี่สิบหกใช่ไหมนี่กะไว้ว่าทำงานบริษัทไปนี่แหละอีกสักพักหนึ่งพออายุสามสิบนี่อยากไปขายก๋วยเตี๋ยว จะเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวจริงๆใช่
อยากทำอาชีพในฝันให้เป็นจริง
ไม่เคยเคยเคยคุยกับเพื่อนแล้วว่า สูตรมันอะเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยขายเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันต้องเริ่ม
สูตรรู้เตี๋ยว
<laughs> อะไรวะ
สูตรรู้เตี๋ยวเฮ้ยมึงมึงสูตรรู้เตี๋ยวมึงเท่าไหร่วะ
เออ ชื่อร้านมึงไง
สูตรรู้เตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวเรือสูตรรูเตี๋ยว แล้วเป็นมึงยืน
เออ
โอ้ยได้นะ
เออ
เออ
อันนี้
สูตรรู้เตี๋ยวเออว่ะ
เออได้ไอเดีย
นี่ถามเพื่อนหมดแล้วว่าแบบขายสูตรเท่าไหร่ขายอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยนี่กะว่าสักแบบเดี๋ยวทำงานบริษัทไปก่อนสักสามสิบอีกห้าปี
นี่ทุกคนพร้อมช่วยทำธุรกิจมึงนะนี่ดูแลแฟนเพจให้ได้เปิดเพจมานี่ดูแลแฟนเพจเรื่องการยิง
เฮียได้นะเว้ยสูตรรู้เตี๋ยวอะ
ad เดี๋ยวเดี๋ยวกูช่วยทำพวก
สูตร
content planner ช่วยทำ เค โอ แอล ให้อะไรอย่างงี้
ได้ถ้างั้นเดี๋ยวเดี๋ยวไปเปิดเพจไว้ก่อนเลยดีกว่าเพราะเดี๋ยวมีคนแย่ง
นี่ ไอเฮเตรียมขยาย
ขยาย
ชื่อร้าน
สาขาเออไปลอนดอนพี่
สาขาไปลอนดอน
สูตรรูเตี๋ยว
โบ๊ทพี่โบ๊ทวิ่งเสิร์ฟวิ่งเสิร์ฟไงวิ่งเสิร์ฟวิ่งเสิร์ฟ
ไม่เสิร์ฟ ได้แดกเร็วแน่นอนจ้ะ
เออ train เป็นคน train พนักงานเสิร์ฟนะ
แก๊ปปกติแก๊ปขี่มอไซค์โนแก๊ปร้านนี้วิ่ง
เออ
เหี้ย
แก๊ปรันแก๊ปรัน
กว่ากว่ากูจะได้แดกไอสัตว์เย็ดแค่ถุงเปียกอีกไอ้เหี้ยเหงื่อ
สั่งไปข้าวเช้าได้กินตอนเที่ยง
จริง ใช่แล้วเดี๋ยวนี้ไอ้นี่แล้วกัญชาเสรีแล้วจะต้มลงไปในน้ำก๋วยเตี๋ยวได้เลย
เอ้ยแต่ต้องแต่ต้องบอกนะไม่งั้นผิดกฎหมาย
โอเค
เออ มึงก็บอกไปสิใส่กัญชานะ
เฮ้ยแต่เจ๋งเจ๋งเฮ้ยเอาชื่อนี้นะถ้าเปิดอ่ะ
สูตรรู้เตี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวไปเปิดเพจไว้ก่อนเดี๋ยวมีคนแย่งชื่อ
สูตรรูเตี๋ยว
เตี๋ยวเตี๋ยวเรือน้องโฟกสูตรรัวเตี๋ยวเอ
เออ
อ
ไม่หรอกคือจริงๆก็คืออยากเปิดร้านทำธุรกิจอะไรสักอย่างแหละแต่ว่าอยากขายของ
อยากมีธุรกิจเป็นของตัวเอง
อืมอยากขายชอบขาย
ใช่แต่ว่าอยากขายของขายอะไรสักอย่างหนึ่งแต่คิดว่าน่าจะขายก๋วยเตี๋ยวนี่แหละ
ถามแผนชีวิตน้องจูนก่อนว่า
อ่า
คืออ่าเบื้องต้นเลยก็คือคนสุดท้ายแล้วใช่ไหมอะ
ใช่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 
คือ คือเบื้องต้น
จะเอาสองคนนี้ออกไปยังไงดี
<laughs> ไม่ใช่
จากการเป็นลูกค้า
คือ
ปีหน้าคือจะไม่เจอพี่สองคนละแน่นอน
จูนอะอาจจะไม่ได้มีแผนอนาคตแบบชัดเจนเหมือนคนอื่นๆแต่ว่าจูนอะค่อนข้างรู้สึกว่าอาจจะเพราะว่าจูนอะเคยประสบอุบัติเหตุจนเกือบตายมาแล้วก็รอดมาได้มันเลย
โดนอะไรอ่ะอันนี้ยังไม่รู้เลยเออพูดถึงโอเวอร์เฮดสองเทปแล้วเทปที่แล้วก็พูดโดนอะไรมา
เออไม่เคยรู้เลย
อ๋อ ก็คือจูนเคยเอ่อรถมอเตอร์ไซค์ล้มก็คือเราซ้อนวินแล้วกะโหลกมันแตกแล้วแล้วหัวกะโหลกอ่ะมันแหลมใช่ไหมพอมันแตกอะมันก็ทิ่มสมองแล้วก็เลือดข้างอืมแล้วทีเนี้ยเออจูนอะเกือบตายตอนนั้นแต่ว่ารอดมาได้เพราะว่าก็เจอหมอที่เก่งมากๆคือบังเอิญมากแล้วทีนี้เออพอรอดมาได้อ่ะมันความคิดจูนเปลี่ยนเมื่อก่อนจูนก็คงมีมีความแบบแผนอนาคตอยู่แหละอยากซื้อบ้านอยากทำอะไรนู่นนี่นั่นแต่ทุกวันนี้ขับเคลื่อนด้วย
ทิ่มสมอง
การมีวันนี้ที่มีความสุขมากกว่าแต่ว่าแบบมันอาจจะฟังดูแบบเฮ้ยลึกซึ้งว่าแบบคำคมว่าแต่ว่า
Enjoy today ไม่ไม่ไม่แต่จริงๆมันเป็นเหมือนกัน
ใช่มันคือแบบคือหลังจากที่จูนออกจากโรงพยาบาลอะข้าวมื้อแรกที่ได้กินกับแม่เหมือนแบบเป็นโบนัสที่แบบได้มาแล้วเพราะว่าจริงๆเหมือนตายแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่า
ตายแล้วเกิดใหม่อะเนาะ
ใช่เหมือนแบบว่าเฮ้ยแบบสิ่งเล็กๆน้อยๆแบบว่าเหมือนกับ
กลัวว่ะ
เหมือนกับถ้าเราตายอะเราขอโอกาสแบบทำอะไรนิดๆอีกสักครั้งหนึ่งก็พออะไรอย่างเงี้ยแต่จูนอะได้มาถึงตอนเนี้ยจูนก็ทำทุกอย่างแบบเต็มที่เสมอแบบอยากทำอะไรจูนก็จะทำแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเอ่อทุกวันนี้คือจูนทำงานหนักเพื่อที่จะแบบ ให้พ่อแม่ได้หยุดทำงานมากกว่าค่ะเพราะว่าพ่อแม่ยังทำงานอยู่ แล้วอายุแบบหกสิบจะเจ็ดสิบอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยังทำงานอยู่ทุกวัน
นึกนึกว่านึกว่าสเลด
ไอ้เหี้ยคนเหี้ยร้องไห้เหมือนคนเป็นหวัดไอ้สัส หงุดหงิดอะไม่มีใครสงสารมันหงุดหงิดกันหมดอะทุกคน
อ่
ตอนแรกนึกว่าแบบ
แต่ว่า
า
ไอ้ที่แบบจะไอเหรอ
ไม่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจูนได้ประสบความสำเร็จมาหนึ่งอย่างปรบมือให้จูนฮะจูนซื้อบ้าน
ใช่ ซื้อ
เออซื้อ
ให้ได้เรียบร้อย
บ้าน
บ้าน
ซื้อบ้านบ้านหมาใช่ป่ะที่ซื้อ
อันเนี้ย ไม่ไม่ไม่บ้านบ้านจริงๆบ้าน
บ้านเลยอ่ะบ้าน
อ๋อ
ไม่เหตุผล
ใหญ่บ้านใหญ่บ้านใหญ่
บ้านใหญ่บ้านใหญ่มากจริง
ที่ เหตุผลที่ซื้อบ้านใหม่เอ่ออาจจะไม่อาจจะไม่ได้ใหญ่เท่าบ้านเดิมแต่ว่าเอ่อเพราะว่าทุกวันนี้คุณพ่อคุณแม่อะเขาเปิดร้านเหล็กแล้วเขาไปกลับไกลมากจูนก็เลยซื้อให้เขาอยู่ใกล้ๆเพราะจูนรู้สึกว่าชีวิตเขาไม่ควรต้องขับรถและเสียเวลาอีกแล้วแล้วจูนก็คำนวณอยู่ทุกวันเนี้ยถ้าพูดถึงอนาคตอะก็คือคำนวณว่าพ่อแม่ได้เงินเดือนเท่าไหร่ที่สุขสบายมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างวันหนึ่งจูนจะทำให้ตัวเองมีเงินเดือนถึงขนาดที่แบบ
อืม
cover ทั้งหมดได้ ส่วนเหตุผลที่ทำไมจูนถึงเลือกอาชีพทำเพจในการแบบทำให้ตัวเองค่อยๆไต่เต้าเพราะว่าข้อดีของการทำเพจก็คือลูกค้าเขาได้เจริญเติบโตเพราะเราอะเราช่วยได้เนี่ยคือแบบใจฟูและเหมือนแบบ อย่าทำค่ะ <laughs> อย่าทำอย่างนั้น
ไอ้พวกไอ้วินเวนวอร์เหี้ยอะไรของมึงที่มึงบอกเมื่อกี้มึงเนี่ยมาให้มันทำนี่
ไม่ไม่จูนรู้สึกดีจริงๆมันเลยทำให้จูนแบบชอบตั้ง status ว่าจูนเศร้าเวลาลูกค้าแบบไม่โอเคเพราะเราโคตรตั้งใจเวลาเราทำให้ใครอ่ะ
อ๋อวันนั้นเป็นเพราะพี่เหรอที่น้องตั้งอ่ะ
ใช่
ไม่ใช่ กูทักไปโอ้โหทักไปเป็นห่วงน้อง
อ๋อ โอ้โหนึกว่าโอ้นึกว่าพี่ทำให้น้อง
ผม ผม วันนั้นจำได้ผมเปิดอย่างแรงใครทำมึง
โอ้โห
<laughs> พี่มาใครทำ
เล่นมันเลยป้ากวนกวนเล่น
เออเอาเอาแม่งเลยไห อะไรเงี้ยอ๋อลูกค้าโอเคโอเค
ใช่จูนแบบจูนจูนพยายามมากที่สุดเพื่อที่จะให้เขาแบบได้เติบโตจริงๆในสิ่งที่ลูกค้าเขารักอืม ใช่เท่าเท่านี้แหละค่ะ
วันนี้วันนี้เราถือว่าเรื่องน้องเราเราแผนชีวิตแต่ละคนมันมันเป็นแผนที่แต่ละคนน่ะไม่เหมือนกัน แต่เรารู้สึกว่า
Individual
ต้องปิดด้วยจูนว่ะเพราะของจูนมีเรื่องสมองสมองอะไรเข้ามาด้วย
น้องจูนพีคสุด
อ๋อ <laughs> แล้วมันเกี่ยวอะไรกับสมอง
ไม่รู้ไม่รู้ เวพิธีกรเนี่ยมันต้องพูดเรื่องราวแล้วก็มาสรุปจบขมวดเพื่อให้ใครสักคนหนึ่งก็กูก็พยายามดึงแม่น้ำทั้งห้ามางั้นแหละจริงๆไม่ได้มีเหตุผลอะไรฮะที่พูดเมื่อกี้ออกมาพูดกันตามตรงเรียนตอนประกวด โอ เอ ซี ไงเขาสอนว่าเวลาจะปิดรายการเวลาจะไปเรื่องต่อไปมันต้องมีการร้อยเรื่องราวอันเนี้ยเมื่อกี้ก็คือการร้อยเรื่องราวพี่อาจจะพูดว่าเออในเมื่อวันนี้เนี่ยเราคุยกันมาเรื่องแผนชีวิตแล้วเราก็สั่งเบอร์เกอร์มากินก็เลยกินแล้วของจูนดูน่ากินสุดก็เลยให้จูนปิดรายการนะ
อะไรวะ
ก็เขาบอกให้โยงอะไรก็ได้ตอนเขาสอนผมเขาสอนมาแค่เท่านั้น
เออว่างเปล่า
ก็พี่ก็ประกวดมาด้วยกันเขาก็สอนอยู่ว่าเวลาจะปิดรายการต้องโยง
มึงกูตกรอบมึงอย่าพูดเยอะดิเออ
อ๋อเออว่ะ
เออโอเคค่ะในเมื่อโยงมาว่าจูนเป็นคนที่แบบมีสมองนะคะ <laughs> จูนก็ขอปิดรายการ
อ่า
ว่า
อ้าวจูน
เออ ค่ะ
มันโดนด่า
ค่ะแล้วก็
สามคนเลยอ่ะ ทำไมมาปรปักกันอย่างนี้ล่ะ
<laughs> ก็ ฝากรายการ sharemate ในช่อง dose ด้วยนะคะ จริงๆ dose มีหลายๆรายการที่ไม่ใช่แค่ sharemate อย่างเดียวนะคะ ก็อาจจะติดตามรายการนี้แล้วก็รายการอื่นๆของช่อง
อืม
dose ด้วยนะคะ ทางทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube ด้วยนะคะ แล้วก็จะมี TikTok ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
โอเค ก็แล้วก็ฝากติดตามพิธีกรทุกคนเป็นการส่วนตัวด้วยนะคะ
ครับ
ใครชอบแนวไหนสไตล์ไหนก็ไป
ครับ
ติดตามได้ค่ะ
ใช่ครับ
เอาละค่ะสำหรับรายการ sharemate วันนี้นะคะ ใครที่อยากพูดคุยก็ทิ้งไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่าง แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็ไว้พบไว้เจอกันใหม่รายการหน้า หรือวันหน้าหรือภายภาคหน้า หรือยังไงก็แล้วแต่ในอนาคตนะคะ ยังไงก็สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ พวกเราไปแล้ว